เมื่อสัก800 ปีก่อน ที่ประเทศเปอร์เซีย หรือว่าอิหร่านในปัจจุบัน มีกวีคนหนึ่งนะชื่อรูมิ มันเป็นกวีที่ มีชื่อมากนะ ตั้งแต่สมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่แล้ว ผ่านมา800 ปีจนปัจจุบันก็ยังมี คนติดตามอ่านงานของรูมิอยู่ ไม่ใช่เฉพาะ คนแถวตะวันออกกลางแต่รวมถึงฝรั่ง เพราะว่า กวีนิพนธ์ของรูมิเนี่ยนอกจากจะ ไพเราะงดงามแล้วก็ยังมีความลุ่มลึกด้วย มี ประโยคหนึ่งของรูมินะที่น่าสนใจ เขาบอกว่า ศิลปะของการรู้เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือ รู้ว่าอะไรควร ที่เราจะเมิน หรือไม่ใส่ใจ ไม่น่าสนใจนะ ศิลปะของการรู้อย่างนี้คือรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ควรจะเมิน ปกติเรามักจะมีความคิดว่าเนี่ย รู้เยอะรู้มากนี่ดี แต่รูมี่เขาบอกว่าเนี่ยมันมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ควรจะรู้ไม่ควรจะใส่ใจ ซึ่งมันก็สวนทางกับธรรมชาติคนเรานะธรรมชาติคนเราเนี่ย มันมีความอยากรู้อยากเห็น ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นมันทำให้เราเนี่ย สนใจอยากจะรู้อะไรสารพัด แต่มันก็มี ความรู้หลายอย่างที่ ไม่เป็นประโยชน์เลย รู้ไปก็นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังเสียเวลาอีก เช่นการรู้เรื่องชาวบ้านเนี่ย เรื่องชาวบ้านนี่เป็นสิ่งที่ คนส่วนใหญ่อยากรู้นะ อยากรู้ว่าเพื่อนบ้านอยากรู้ว่าคนในซอยอยากรู้ว่า คนนั้นคนนี้ หรือแม้กระทั่งคนในวัดนี่เขา ทำอะไรกัน ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นแบบนี้มันทำให้คนเรามีนิสัย ชอบนินทาหรือว่าฟังคำนินทาของ คนที่อยู่ใกล้ตัว แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย สิ่งที่คนอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะ คำพูดคำกล่าวอ้างของคนรอบตัวนะ เดี๋ยวนี้เรามีสื่อ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูล ที่สำคัญมากคือโทรศัพท์มือถือ เวลาเราเปิดโทรศัพท์มือถือเนี่ย มีหลายแอปทีเดียวนะที่มัน ชวนให้เรา หรือว่า ชวนให้เราอยากรู้อยากเห็นหรือว่าสนองความอยากรู้อยากเห็นของเรา เรื่องชาวบ้านเรื่องดาราเรื่องนักการเมืองเรื่องสารพัด ซึ่งถ้าว่าเราไม่รู้จัก เมินเสียบ้างเนี่ย โอ้มันทำให้เราเสียเวลามากทีเดียวเลยนะ เพราะว่า ข้อมูลหลายอย่างหรือถ้าเรียกว่าความรู้เนี่ยมันเป็นขยะ เสียเยอะเลย รู้เรื่องชาวบ้านรู้เรื่องดารารู้เรื่องนักร้อง รู้เรื่อง ใครต่อใครมากมายนี่ มันไม่เป็นประโยชน์แถมเสียเวลา ถ้าเราไม่รู้จักเมินบ้างนะโอ้มัน ไม่ใช่แค่เสียเวลาอย่างเดียวนะ บางทีเสียเงินด้วย เพราะว่า มันมี โฆษณามันมี อะไรต่ออะไรที่มาดึงดูดให้เราเนี่ยเกิดความอยากได้อยากมี เกิดโลภะขึ้นมา หลายคนเนี่ยหมดเงินไปเยอะเลยนะ จาก โฆษณาหรือข้อความเชิญชวนให้ซื้อโน่นซื้อนี่โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ มันซื้อง่ายเหลือเกินนะ ไม่ต้องไปห้าง แค่ดู ข้อมูล หรือว่าที่เขา เสนอขายทางออนไลน์ เห็นแล้วก็อยากได้ไปหมดเลย แถมเขา มีโปรโมชั่นมีลดราคา ใครที่ไม่รู้เท่าทันเนี่ยมันก็ ไม่ใช่แค่เสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ในแต่ละวันนะบางที เสียเงินด้วย และเสียเงินเพราะช็อป ออนไลน์นี่ก็ยังไม่หนักเท่ากับเสียเงินเพราะว่าการพนันนะ เดี๋ยวนี้มันก็จะมี การล่อใจเรา นะให้ ไปเล่นพนัน ออนไลน์เนี่ยหลายวิธีมากเลย ถ้าเราไม่รู้จักเมินนะ เราก็จะกลายเป็นเหยื่อติดเบ็ดได้ง่าย มันไม่ใช่แค่เสียเวลาเดียวเสียเงินด้วย และที่จริงไม่ใช่แค่เสียอย่างเดียวนะเสียอารมณ์ด้วยนะ เพราะว่า สิ่งที่มันดึงดูดความสนใจของเรา มันไม่ได้มีแค่สิ่งที่ กระตุ้นกิเลส กระตุ้นความโลภ กระตุ้นความอยาก แต่ยังมีสิ่งที่กวนโทสะด้วย คือกระตุ้นความโกรธ และสิ่งที่กระตุ้นความโกรธนี่ที่จริงมันก็ไม่ได้มีแค่ ข้อความข่าวสารทางโทรศัพท์มือถือ แต่ว่ารอบตัวเราเนี่ยนะมันก็มีอะไรต่ออะไรมากมาย ที่ถ้าเกิดว่าเรา เผลอไปสนใจ มันก็ทำให้เราเกิดความโกรธ เสียงดัง ที่มา กระทบหูเรา ขณะฟังธรรมขณะฟังเพลง หรือว่าขณะดูหนัง หรือขณะที่กำลังจะนอนหลับพักผ่อน อาจจะเป็นเสียงจากเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นเสียงจากคนรอบข้าง ยังไม่นับเสียงนินทาว่าร้ายเรา ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่รู้จักเมินบ้างนะเราทุกข์นะ แล้วก็สิ่งที่มันแย่คือว่า ธรรมชาติคนเราเนี่ยถ้าเจอเสียงแบบนี้เนี่ยยิ่งไม่ชอบเท่าไหร่เนี่ยยิ่งสนใจยิ่งจดจ่อ เสียงที่เราไม่ชอบเนี่ย เรายิ่งจดจ่อยิ่งใส่ใจนะ แล้วมันไม่ใช่แค่เสียงที่เราไม่ชอบ พฤติกรรมการกระทำของ คนที่เราไม่ชอบนี่มันก็ดึงดูดใจเรามาก เราไม่ชอบใคร เราก็ยิ่ง จดจ่อใส่ใจกับการกระทำของเขา เขาอยู่ไหนเราก็สอดส่ายมองหา ใครที่กวนโทสะเราเรายิ่ง จดจ่อใส่ใจมากขึ้น แล้ววันทั้งวันเนี่ยเราก็หมด เสียเวลาเสียอารมณ์ไปกับเรื่องพวกนี้เยอะเลยทีเดียวเยอะเลยทีเดียวนะ ถ้าเราไม่รู้จักเมินเนี่ยเราจะทุกข์มากนะเสียเวลาเสียอารมณ์มาก ทั้งที่เวลาคนเราก็มีน้อย ล่อยหลอลงไปทุกที ชีวิตคนเรามันก็ ไม่ได้ยืนยาวอะไรเท่าไหร่ เวลาในโลกนี้ก็เหลือน้อยลงไปทุกที แทนที่จะใช้เวลาให้มีคุณค่ากับเอาเวลาไป กับเสียเวลาไปกับ ไอ้สิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดโมโห เกิดโทสะ เพราะฉะนั้นที่รูมิเขาว่าเนี่ยนะ การที่คนเรารู้ว่าอะไรควรจะเมินเนี่ยมันสำคัญมากเลย แล้วเราจะรู้ว่าอะไรควรจะเมินเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็คือรู้คุณรู้โทษนะ รู้ว่ามีประโยชน์ แล้วก็รู้ว่าอะไรที่ไม่มีประโยชน์ เพราะถ้าเราไม่เห็นโทษของมันเนี่ยเราเห็นแต่ประโยชน์ เราก็จะหลงไหลเสน่ห์ของมันเช่นพวก การช้อปปิ้งออนไลน์หรือสินค้าต่างๆพวกนี้เนี่ย เราก็มักจะเห็นแต่ประโยชน์นะ ข้าวของเครื่องใช้ที่เขานำเสนอขายเราเห็นแต่ประโยชน์ แต่ไม่ได้เห็นโทษ เกมออนไลน์เนี่ยเราก็ ส่วนใหญ่ก็เห็นแต่ประโยชน์ แต่ไม่เห็นโทษ หรือไม่เห็นมากพอ ก็เลยหลงตกเป็นเหยื่อ รวมทั้งการพนันด้วย เห็นแต่ ประโยชน์คือลาภที่จะได้ แต่ไม่ได้มองว่า ไอ้เงินที่ต้องเสียไปเนี่ย อาจจะมากมายกว่าเงินที่ได้ หรือ รางวัลที่เขาล่อ แต่ว่าเห็นคุณและโทษอย่างเดียวไม่พอนะหรือว่ารู้คุณรู้โทษอย่างเดียวไม่พอนะ สำคัญเนี่ยคือรู้ตัวด้วย เพราะบางทีเราก็รู้นะว่ามีโทษ แต่ก็ หักห้ามใจไม่ได้ อย่างที่เขา พูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ เหล้าก็ดียาก็ดี เราก็รู้มีโทษนะแต่ว่าก็ห้ามใจไม่ได้หรือแม้กระทั่งการมีกิ๊กเนี่ยนะเราก็รู้มันไม่ดี แต่ก็ห้ามใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพียงแค่รู้คุณรู้โทษอย่างเดียวไม่พอต้องรู้ตัวด้วย เพราะถ้าไม่รู้ตัวเนี่ยเราก็จะ ตกอยู่ในอำนาจของมัน สิ่งที่ กระตุ้น โลภะ กระตุ้นราคะหรือว่ากระตุ้นโทสะ บางทีเราก็รู้นะว่า ไปสนใจคำนินทา ของคนนั้นคนนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์มีแต่ทำให้เราทุกข์ หรือว่าไปใส่ใจกับ พฤติกรรมการกระทำของคนบางคนที่ไม่น่ารัก ที่ชอบกวนโทสะเราเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ แต่ก็ห้ามใจไม่ได้ เผลอไปจดจ่อใส่ใจอันนี้เป็นเพราะว่าไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว ดังนั้นการที่เราจะมีศิลปะในการเมินเนี่ย มันก็ต้องมี ความรู้ตัวมากำกับด้วย จะว่าไปเนี่ยสิ่งที่เมินเนี่ยหรือสิ่งที่ควรเมินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้อมูลข่าวสารคำพูดการกระทำ บางทีสิ่งเสพบางอย่างเนี่ยเช่นอาหารเนี่ย อาหารบางอย่างมันอร่อยนะ แต่ว่ามันมีโทษ เพราะว่ากินมากไปแล้วทำให้เกิดโรคเกิดภัย ก็ต้องรู้จักเมินด้วย แต่เดี๋ยวนี้หลายคนเนี่ยเมินยากเหลือเกินเพราะว่า อาหารนอกจากหาง่ายราคาถูกแล้ว ก็ยัง ดูน่ากินนะ บางทีก็รู้นะว่ามันมีไขมันเยอะมีน้ำตาลมาก หรือสารปรุงแต่งเยอะแต่ว่า เมินยาก เห็นทีไรก็อยากกินทุกที ทีแรกก็ดูภาพก่อนนะ ดูภาพที่เขาโฆษณาทาง Facebook เกิดความอยากขึ้นมาคราวนี้มันก็ ต้องสั่งซื้อแล้วไป เรียกนะ Grab มาส่งอะไรเนี่ย หรือเดินไปหาที่ร้าน เนี่ยความทุกข์คนเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราไม่รู้ว่าอะไรควรเมิน แต่จริงสิ่งที่ควรเมินเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งรอบตัวเรานะ ที่กระตุ้นกิเลสหรือว่า กวนโทสะ หรือทำให้เราเสียอารมณ์ บางสิ่งบางอย่างในตัวเรา ก็ควรที่เราจะเมินด้วย โดยเฉพาะความพร่อง คนเราทุกคนเนี่ยมันมีอะไรที่สมบูรณ์หรอก มันก็จะมีความพร่องอยู่บ้างไม่มากก็น้อย แต่ถ้าเราไปใส่ใจกับส่วนที่พร่องส่วนที่ขาด เราก็ทุกข์นะ คนที่ไม่ทุกข์คือคนที่รู้จักเมิน นะ สิ่งที่พร่องสิ่งที่ขาด มีผู้หญิงไต้หวันคนหนึ่งนะชื่อหวังเหมยเหลียน เกิดมานี่ก็ พิการทางสมอง เธอไม่สามารถที่จะพูดได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินเหินเหมือนคนปกติได้ตั้งแต่เล็กนี่ต้อง นั่งรถเข็น จะถ่ายทอดอะไรก็ต้องใช้การขีดการเขียน แต่เธอก็เป็นคนที่มีความสุขนะ และแถมก็ยังมีแรงใจ ที่เต็มเปี่ยม สามารถจะเรียนจบปริญญาเอก มหาวิทยาลัยที่มีชื่อในอเมริกานะ UCLA ตอนหลังเธอก็ได้รับเชิญให้ไปพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจกับผู้คน มีครั้งนึงเธอไปพูดที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เธอพูดไม่ได้นะ เธอก็เขียนเอา เขียนใส่กระดาน พอเธอบรรยายเสร็จเนี่ยก็เปิดให้มีการถาม เมื่อมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งยกมือถามว่าเนี่ยคุณเกิดมาพิการตั้งแต่กำเนิดเนี่ย คุณรู้สึกน้อยใจ บ้างไหม คุณมองตัวเองอย่างไร ที่ประชุมพอเจอคำถามนี้ก็เงียบกริบเลยเพราะมันเป็นคำถามที่ เซนซิทีฟนะ ปกติเขาก็ไม่ถามกันตรงๆแบบนั้น แต่หวังมือเหรียญ ก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนอะไรเธอก็หันกลับไปแล้วก็เขียนข้อความ ที่กระดาน ฉันมองตัวเองอย่างไรหนึ่งฉันเป็นคนน่ารัก สองฉันมีเรียวขาที่สวยงามสามฉันมีแมวที่น่ารัก สี่พ่อแม่รักฉันห้าพระเจ้าก็รักฉัน เธอเป็นคริสต์นะ หกฉันวาดรูปได้ฉันเขียนหนังสือได้ แต่ที่คนประทับใจคือข้อที่7นะ ฉันมองสิ่งที่ฉันมีฉันไม่มองสิ่งที่ฉันขาด โอ้ยคนประทับใจมากนั่นคือเคล็ดลับเนี่ยที่ ทำให้หวังเหมยเหลียนเนี่ย เป็นคนที่มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าแม้เธอจะขาด หลายอย่าง เช่นเธอไม่มีความสามารถที่จะเดินเหินเหมือนคนปกติได้ไม่มี ความสามารถที่จะพูดได้ เรียกว่าขาด ความปกติ ในบางเรื่อง แต่เธอไม่สนใจไงเธอเมิน เธอเลือกที่จะเมินเธอก็มาสนใจสิ่งที่เธอมี สมองที่ยังดี นะ ตาที่ยังมองเห็น และหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังทำได้ พอเธอมาใส่ใจกับสิ่งที่เธอมีแล้วก็เมิน ไม่สนใจสิ่งที่เธอขาดเธอก็ไม่ได้รู้สึกด้อย นะ ไม่ได้รู้สึก ต่ำต้อยไปกับคนอื่น นี่ก็เรียกว่ารู้จักเมินนะ รู้ว่าอะไรควรเมิน นี่คล้ายๆกับผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะ เกิดมาก็เป็นทาลัสซีเมียอย่างแรงเลย ทาลัสซีเมียนี่เป็นโรคเลือด ถ้าพ่อกับแม่นี่มีเชื้อ ลูกก็ รับเต็มๆเลย เธอนี่เกิดมาก็เรียกว่า ผอมพอโตขึ้นมาก็ ตาโปน กระดูกเปราะ หกล้มทีไรก็ไม่แขนหักก็ขาหัก ต้อง ถ่ายต้องรับเลือดนี่เป็นประจำ หมอบอกว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน20ปีนะแต่ว่าเธอก็ ดูแลร่างกายดูแลจิตใจของตัวเอง จนอายุ 30-40 ได้ และที่สำคัญคือเธอก็เป็นคนมีความสุขคนหนึ่ง เคยเป็นดีเจวิทยุคลื่นความสุขนะเมื่อสัก20 ปีก่อน เธอพูดให้ดีเธอบอกว่าเนี่ยฉันถึงแม้ฉันจะมีเลือด ที่ไม่ดีนะ แต่ฉันยังมีตามองเห็นสิ่งสวยงาม มีจมูกดมกลิ่นหอมมีหูฟังเสียงไพเราะ กินอะไรก็ยังอร่อยเดินเหินไปไหนก็ยังได้ แค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้ว เลือดเธอไม่ดีนะ แต่เธอเลือกที่จะเมินนะ เธอหันมาสนใจสิ่งดีๆที่เธอมี ซึ่งก็มีไม่น้อยนะ นี่ก็เรียกว่าเธอรู้นะว่าอะไรควรจะเมิน สิ่งที่พร่อง ก็อย่าไปใส่ใจกับมันมาก ใส่ใจกับสิ่งที่ดี และใช้มันให้เกิดประโยชน์เต็มที่เก็บเกี่ยวความสุข ให้ได้มากที่สุด แต่คนบางคนเนี่ยบางทีก็แม้จะมีเลือดดีไม่มีความเจ็บป่วยนะ แต่เป็นเพราะไปจดจ่อใส่ใจกับบางสิ่งบางอย่าง ก็เลยเป็นทุกข์ทั้งที่เป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นไปสนใจสิวไม่กี่เม็ดบนใบหน้าไปสนใจ กระฝ้า ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก พอไปจดจ่อใส่ใจกับมัน ขณะที่ สิ่งที่ควรจะใส่ใจกับเมินนะคือการมีสุขภาพดีการมีชีวิตที่ผาสุก กินอิ่มนอนอุ่น ไอ้สิ่งที่ ควรใส่ใจก็ไม่ใส่ใจไอ้สิ่งที่ควรจะเมินกลับไปจดจ่อกับมัน ก็เลยเครียดก็เลยกลัดกลุ้ม เยอะเลยนะหญิงสาววัยรุ่นไม่กี่ ที่หญิงสาววัยรุ่นที่กลัดกลุ้มเพราะว่ามีสิวไม่กี่เม็ดบนใบหน้าเนี่ย เพราะจดจ่อใส่ใจอยู่กับมันทุกวันทุกวัน อันนี้เราว่าไม่รู้ว่าอะไรควรจะเมินอะไรควรจะใส่ใจ และจริงไม่ใช่เฉพาะ ความพร่อง ในร่างกายนะแม้กระทั่ง สิ่งที่มันลึกลงไปเช่นความคิดและอารมณ์เนี่ย เราก็ควรจะรู้จัก เมิน เพราะว่ามันจะมีความคิดหลายอย่างในหัวของเรา ซึ่งถ้าเราไปใส่ใจกับมันมากนี่เราจะทุกข์เลยนะเช่นเสียงบ่น เสียงบ่นโน่นบ่นนี่บางทีก็เสียงต่อว่าบุปการีต่อว่าพ่อแม่ เสียงบ่นน้อยเนื้อต่ำใจ พ่อแม่ไม่รักเราหรือทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ ไอ้เสียงบ่นเสียงว่า หรือว่าความคิดลบคิดร้ายเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดานะเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่บางครั้งเนี่ย อาจจะเกิดเยอะหน่อยนะเวลาเราเจ็บเราป่วยเวลาเราเจอเหตุการณ์บางอย่างที่มัน ไม่ปกติ แต่ถ้าเราไปใส่ใจกับมันมากนี่เราทุกข์เลยนะ หลายคนทุกข์มากเลยนะ ที่มันมีเสียงที่มีความคิดต่อว่าพ่อแม่อยู่ในหัว ทำไมพ่อแม่เห็นแก่เงินทำไมพ่อแม่ ใส่ใจแต่ลูกชายพ่อแม่ไม่รักเรา บางอย่างก็เป็นความจริงนะแต่บางอย่างก็เป็นการปรุงแต่ง แต่ข้อสำคัญคือว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะใส่ใจ เพราะถ้าเราใส่ใจจะยิ่ง รู้สึกแย่กับตัวเองแล้วก็เครียด บางทีอยากจะฆ่าตัวตายนะเพราะว่ามันมีเสียงต่อว่าพ่อแม่ ไม่เลิกสักที บางทีก็มีเสียงจ้วงจาบพระรัตนตรัย เสียงพวกนี้ถ้าไปใส่ใจมากเนี่ยยิ่งทุกข์เลยนะ แต่ถึงแม้ไม่มีเสียงแบบนี้นะ แต่มันก็ต้องมีธรรมดาก็ต้องมีความคิดบางอย่าง ที่ทำให้เราไม่เป็นสุขถ้าเราไปใส่ใจกับมันมาก เช่นความห่วง ความกังวลเรื่องงานเรื่องการเรื่องพ่อเรื่องแม่อันนี้ธรรมดาเกิดขึ้นกับทุกคน บางทีก็ไปจดจ่อใส่ใจกับความทรงจำในอดีตที่เจ็บปวด ความผิดพลาดบางอย่างในชีวิต ความสูญเสียบางอย่าง ที่เกิดขึ้น เป็นธรรมดากับทุกชีวิต ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไปใส่ใจมันมากนะเรา จะทุกข์มากเลย เราต้องรู้จักเมินมันบ้าง แต่ว่าหลายคนก็จะพบว่า อยากจะเมินอยากจะวางอยากจะไม่ใส่ใจแต่มันก็อดไม่ได้ อันนี้เพราะอะไรนะเพราะว่า ความไม่รู้ตัว เพราะว่าขาดสติหรือสติไม่เร็ว มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเมินแล้วเราเมินได้นะมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะวางแล้วเราวางได้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไม่สนใจแล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ใจเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากของเราแต่มันขึ้นอยู่กับการ ฝึกการฝนด้วย หรือการสร้างเหตุปัจจัย อยากจะเมินแต่ถ้า ชอบคิดเล็กคิดน้อย หรือขาดสติมันก็ อดไม่ได้ที่จะจดจ่อใส่ใจ ถ้าอยากจะเมินเนี่ยมันก็ต้องฝึกสติ ให้มีความรู้สึกตัว เพื่อที่จะไม่หลง ไปกับความคิดเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแต่ว่ารู้ทันมัน ศิลปะของการเมินนะ ความคิดและอารมณ์ ที่ไม่ประสงค์เนี่ยหรือที่เป็นโทษกับ จิตใจของเราคือการมีสติมีความรู้สึกตัว สติเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องคุ้มกันจิตนะไม่ให้ความคิดและอารมณ์เหล่านี้มาครอบงำเราห้ามมันไม่ได้นะ ห้ามมันไม่ให้เกิดขึ้นไม่ได้ แต่แม้มันเกิดขึ้นแล้วมันทำอะไรจิตใจเราไม่ได้เพราะเรามีสติเรามีความรู้สึกตัว หรือเรามีความรู้ตัว อันนี้เรามาฝึกสติกันก็เพื่อนี้แหละเพื่อที่เราจะ สามารถจะเมินหรือ วาง ความคิดและอารมณ์ต่างๆที่เป็นอกุศล รวมทั้งเราสามารถที่จะเมิน ความพร่องความไม่สมบูรณ์ รวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไปใส่ใจกับมันมากเราก็ยิ่งทุกข์ มันไม่ใช่แค่ทุกข์กายเดียวทุกข์ใจด้วย แล้วพอมีความเจ็บป่วยมันก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา ไอ้ทุกขเวทนานี่แหละคือสิ่งที่เราสามารถจะเมินมันได้เหมือนกันนะ อย่าไปจดจ่อใส่ใจกับมันมาก แต่ธรรมดานะพอเกิดทุกขเวทนาความเจ็บความปวดนะ ยิ่งไม่ชอบยิ่งจดจ่อ ยิ่งไม่ชอบยิ่งจดจ่อ ความคิดลบคิดร้ายยิ่งไม่ชอบมันยิ่งผุดยิ่งโผล่ และยิ่งเราไปปฏิบัติกับมันไม่ถูกต้องนะเช่นไปข่มมันเอาไว้ ไปข่มไปกดมันเอาไว้มันก็ยิ่งอาละวาดหนัก ความเจ็บความปวดที่เราพยายามผลักไสมันยิ่ง รบกวนรังควานจิตใจ แต่ถ้าเรารู้จักรู้ทันมัน เราก็สามารถที่จะเมินมันได้ วางมันลงได้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ศิลปะในการเมินเนี่ย ในการไม่ใส่ใจไม่ว่า สิ่งที่อยู่นอกตัวเราหรือว่าสิ่งที่เกิด กับตัวเราร่างกายของเราหรือว่าสิ่งที่ ผุดขึ้นมาในใจ เราต้องรู้จัก ฉลาดในการเมินหรือว่าสามารถที่จะ มีศิลปะในการเมินสิ่งเหล่านี้ได้